สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีวันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อในพื้นที่กลับมาสูงหลักร้อยอีกครั้งหลังช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา โดยวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ราย เป็นการติดเชื้อในจังหวัด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ราย เป็นการติดเชื้อจากนอกพื้นที่ สิบสาม ราย ผู้ติดเชื้อรับการรักษาอยู่ หกร้อยห้าสิบสี่ ราย ผู้ป่วยที่รักษาหายได้กลับบ้านวันนี้ ห้าสิบแปด ราย ยอดผู้รักษาหายสะสมอยู่ที่ สองหมื่นแปดร้อยสิบสาม ราย ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ราย วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ราย ส่วนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนในจังหวัดอุดรธานี พบผู้ติดเชื้อรวมสะสม แปดสิบหก ราย และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า และติดตามการปฏิบัติงานของคำสั่งจังหวัดหลังเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยช่วงนี้จังหวัดอุดรธานีมีตัวเลขผู้ติดเชื้อค่อนข้างสูง ส่วนใหญ่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่ได้มีการดื่มกินในช่วงเทศกาลปีใหม่ ทำให้สถานการณ์ในขณะนี้ทางโรงพยาบาลมีการรับผู้ติดเชื้อเข้ามารักษาเป็นจำนวนมาก โดยขณะนี้มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอุดรธานี หนึ่งร้อยสี่สิบ คน แต่สามารถบริหารจัดการได้เพราะผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่ฉีดวัคซีนมาแล้วถึง สอง เข็มด้วยกัน ทำให้อาการไม่รุนแรงทางโรงพยาบาลสามารถรองรับผู้ติดเชื้อได้เกือบ สองร้อย ราย แต่ปริมาณผู้ติดเชื้อมันเพิ่มเร็วมากเนื่องจากเป็นสายพันธุ์โอมิครอน ที่มีการแพร่เชื้อได้รวดเร็ว แต่อาการไม่รุนแรง ซึ่งทางจังหวัดอุดรธานี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นสายพันธุ์เดลต้าอยู่ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญจะต้องมีการวางแผนรองรับในการเตรียมการรักษา โดยจะเน้นการรักษาตัวที่บ้านสำหรับผู้ที่มีอาการไม่รุนแรง ในส่วนของวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการครบวันก่อตั้งเมืองอุดรธานี กำหนดให้มีพิธีรำบวงสรวง แต่จะมีการกำหนดคนหรือนางรำ เฉพาะในบริเวณวงเวียนไม่เกิน สี่ร้อย คน และจะไม่มีการรวมคนจากอำเภอต่างๆเข้ามา โดยอำเภอต่างๆจะรำออนไลน์ของแต่ละอำเภอนั้นๆ โดยขณะที่รำจะต้องสวมใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลานอกจากนั้นจะมีพิธีสงฆ์และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และจะมีการตรวจ เอ ที เค ตรวจสอบการฉีดวัคซีนตามมาตรการสาธารณสุขกำหนด